อ่ะสวัสดีครับพามาที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตกันนะรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะรอบปิดหน้าตาชั่งนะฮะนักมวยเนี่ยก็น่าจะเหลืออยู่สักคนนะ วันนี้ย้ำนะครับเป็นนัดแรกนะที่มีสองช่องนะ ย้ำสองช่องนะช่อง ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ก็เริ่มเหมือนเดิมหกโมงส่วนช่อง เจ เค เอ็น สิบแปดก็เริ่ม สองทุ่มครึ่งนะมวยเด็ดสังเวียนเดือดอ่ะมาดูหน้ากระดานเช้านี้น้ำหนักใครเป็นมายังไงบ้างวันนี้จัดไว้เก้าคู่เลยนะฮะเก้าคู่ มาดูคู่แรกกันหน่อยครับ
เกือบได้เกือบได้เสียเบียร์เลย
ศึกมวยมันสนั่นเมืองนะวันนี้วันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะ ถ่ายทอดจาก True โฟร์ ยู จากเวทีมวยนะรังสิตนะอ่ะมาดูคู่แรกเลยก้องพนัสครับเดี๋ยวรอสักครู่นั้น ก้องพนัสครับร้อยยี่สิบสามก้องพนัสนอนวัดยิมนะร้อยยี่สิบสาม หมดช้ามาร้อยยี่สิบสามจุดสี่นะครับเขาเจอกับเพชรน้ำตาลโอ้โหมอเตอร์นะครับนี่ก็มาร้อยยี่สิบสามจุดสี่ลดคนละศูนย์จุดสี่ถือว่าคู่แรกในน้ำหนักมาดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ อ่ามาดูคู่ที่สองหน่อยคู่ที่สองนี่เพิ่งผ่านตาชั่งไปสักครู่ครับหนึ่งอำนาจอึงบนนี่มาร้อยสิบสองจุดเก้าลดไปศูนย์จุดเก้าก่อนลดไปสองรอบนะก็ ผ่านฉลุยครับเขาเจอกับเพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็งมาร้อยสิบสามจุดสามลดไป หนึ่งจุดสาม ก็ลดเสร็จก่อนอำนาจนะฮะอำนาจลดจุดเก้าไอ้โดนลด หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสามนี่ผ่านก่อนมาดูคู่รองนะภาคที่สามครับแหลมโพครับสิทธิ์คุณวสันต์ วันนี้ก็ป้องกันแชมป์ True โฟร์ ยู ครับรุ่นไลท์ฟลายเวทร้อยแปดปอนด์นะแหลมโพเมื่อเช้านี่มาถึงก็วิ่งเลยนะวิ่งวิ่งวิ่งแล้วขึ้นมาขึ้นตาชั่งนะก็มา ร้อยแปดจุดสอง น่าจะเกินทั้งปอนด์ละมาถึงวิ่งวิ่งวิ่งไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วก็มาชั่งน้ำหนักก็เกินอยู่จุดสองแล้วก็กลับไปวิ่งใหม่รอบหนึ่งก็ผ่านฉลุยวันนี้ก็เจอจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์สิทธิ์ไทยแลนด์หรือว่าโตอาวันมวยไทยมา ร้อยเจ็ดจุดเก้า นะ นี่คือคู่รองในรายการป้องกันแชมป์ทรูนะและคู่เอกในรายการครับวันนี้สู้ศึกสู้ศึกสองพันนุชหรือว่าสู้ศึกทีซีมวยไทยร้อยยี่สิบสี่เข้ามา ร้อยยี่สิบห้าจุดสี่ ลดไป หนึ่งจุดสี่ วันนี้ก็เจอภูมิใจไทยครับสสบกรพรสุรินทร์นะนี่รอบนี้ไปเก็บตัวอยู่ที่ พี เค นะเนี่ยพอเช้าน้ำหนักมาไม่ดีแต่มาแค่ร้อยยี่สิบสามเองนะถ้ากลับให้ต่อต่อให้สู้ศึกไปหนึ่งปอนด์เลยนะสำหรับคู่เอกนำรายการนะฮะ อาทีนี้มาดูทางศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดนะฮะช่อง เจ เค สิบแปด สองทุ่มครึ่งนะก็ดูทางเพจว่าได้จะไปก้าวดูทาง ยูทูบคู่ขนานไม่ได้นะครับ ปราบศึกสิทธิ์แก้วพลหรือว่ายักษ์คำพันธ์เนี่ยร้อยสามสิบสี่นะไอ้ร้อยสามห้ามาร้อยสามสี่จุดสี่ครับ เจอกับธนูสิงห์ธนูสิงห์บุญเรืออะไรยนต์นี่มาร้อยสามสิบห้าจุดเจ็ดลดไปศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็คู่ที่สองครับก้องฟ้าครับศักดิ์สมบูรณ์ร้อยสิบแปดมาร้อยสิบแปดจุดสาม เขาเจอกับมวยอิหร่านเนี่ยเมซัมเนี่ยที่ได้เก้าสิบเก้าครับก็มาร้อยสิบเจ็ดจุดหกนะฮะ แล้วก็คู่ ที่สามคมเฉือนคมครับบอลมหาชัยร้อยสามสองมาร้อยสามสี่จุดสองนะไอ้มาร้อยสามสี่ลดไปสองปอนด์นะตอนนี้เหลืออยู่คนเดียวเหลืออยู่ประมาณสักจุดสามนะมั้งไอ้คมเฉือนคมเนี่ย เขาเจอกับอินทรีดำครับอินทรีดำสิทธิ์พนมทองหรือว่าชื่อ ชื่อเอาเอาเลยช่างเลย
มาเอาแล้วมา
ชื่ออะไรไม่เอาเลยไม่เป็นไรไม่
มา มาแล้วมา
ช่างสบายเลย
นี่ครับไปการสดๆครับ
เขาเจอใครเขาเจออินทรีดำอ่าดูเลยดูคมเฉือนคมหน่อยอ่าดูนี่สดๆครับ
ไม่ต้องขึ้นเลยขึ้นเลย
เมื่อกี้เหลืออยู่จุดจุดอะไรจุดสองจุดสามเนี่ย
ครับ
คมเฉือนคมครับคู่สามช่อง เจ เค เอ็น นะ
ไปเลยจุดเท่าไหร่จุดแรกอีกจุดหกเหรอไม่ลงเหรอ
อ่าไป เหลือจุดหกเหรอ
ทดไว้
หืม
เหลือจุดหก
ทดจุดสาม
พอจุดสามก็เหลือจุดสามมาเนี่ย
ไม่ใช่เป็นจุดหกอยู่เลย
จุดหกก็เหลือจุดสามใช่ไหม
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
ไอ้นู่นไอ้นู่นไม่ต้องลดเออเหลือจุด
ไหนเหลือจุดสอง
สองลูกหน่อยเดียวหน่อยเดียว
สอง ไม่ใช่ปัญหาคมเฉือนคมก็
อ๋อไอ้ไอ้ไอ้
ไอ้นู่นไม่ต้องลด
อ๋อ
อ่าอินทรีดำไม่ต้องลดอ่า
ร้อยสาม
อินทรีดำมาสิทธิ์พนมทองมาร้อยสามสิบสามจุดห้าลดไปหนึ่งจุดห้านะฮะแล้วก็คู่เอกนำรายการครับมาอีกแล้วครับมหาสมุทรครับหมูปิ้งนะฮะหรือว่ารองแป๊กนี่สำ สำนักบกชลบุรี ร้อยสิบแปดมาร้อยสิบเจ็ดจุดเก้าครับเขาเจอคุณสยามคุณสยามไฟเตอร์มวยไทยก็มาร้อยสิบเจ็ดจุดแปดคู่สองรองก็เอาไว้เผื่อมวยไม่พอก็สิงห์ทองน้อยครับสิงห์ทองน้อยหวยบางคอแหลมเจอกับวายุน้อยนุ้ยสี่มุมเมืองอันนี้คือคู่สองรองเอาไว้ไว้สำหรับเวลามวยถ่ายทอดมันน็อกนะเอามาดูมวยรักมวยชอบผมจะให้ ช่องทูสามตัวแล้วก็ช่องหลังอีกสองตัวนะมวยรักมวยชอบวันนี้ก็ วันนี้คู่แรกนี่เปิดหัวไปด้วยก้องพนัสนะก้องพนัสนรวัฒน์ยิมนี่ก็ประเภทมวยสูงยาวฝีมือครบเครื่องนะเนื้อตัวประชาดูดูดีนะวันนี้ก็เจอเพชรน้ำตาลครับเพชรน้ำตาลโอ้โหมอเตอร์นี่ก็มวยจากสุราษฎร์ครับนี่ก็มวยฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายนะรูปร่างเนื้อตัวว่าเช้าดูก้องพนัสจะยาวกว่าเพชรน้ำตาลอาวุธมวยไทยดูว่าก้องพนัสน่าจะดูดีกว่าแล้วก็หลากหลายกว่าเพชรน้ำตาลผมออกไปที่ก้องพนัสสำหรับคู่แรกนะครับมาดูคู่ที่สองหน่อยหนึ่งอำนาจครับเพชรอลังการหนึ่งอำนาจนี่ก็ประเภทมวยสูงยาวนะมวยเข่าเสียบเตะขาต่อยหมัดฟันศอกนะ ส่วนไอ้เจ้า คู่ชกเขากับเพชรอลังการโค้งลงน้ำแข็งนี่ก็มวยขวาเข่าในแล้วรัดมัดตีเหนียวนะแต่พละกำลังดีคู่นี้ต้นๆผมดูว่าหนึ่งอำนาจน่าจะไปก่อนเพราะว่าหนึ่งอำนาจนี่ถือว่าถือเจ้าของศึกก็ได้เพราะว่าซ้อมเพชรยินดีทำนิดทำหน่อยราคาน่าน่าจะไหลไปก่อนนะออกไปที่หนึ่งอำนาจสำหรับคู่ที่สองมาดูคู่รองหน่อยแหลมโพกับจิ๊กซอว์ภาคที่สามป้องกันแชมป์นะแหลมโพก็ซ้อมอยู่สิงห์มาวินครับมวยจากจังหวัดปัตตานีนี่ก็ประเภทมวยซ้ายเปิดเกมขวางหน้าแทงมูดุดันส่วนจิ๊กซอว์นี่ก็ประเภทเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้องแหมรูปร่างเสียเปรียบเลยจิ๊กซอว์ต่อยกับแหลมโพสามรอบรอบที่แล้วนี่ก็เบียดน่าจะชนะแต่ว่ากรรมการไม่ให้ผ่านผมยังชอบไปแหลมโพครับเพราะว่าความยงความยาวได้เปรียบนะการถีบแทงน่าจะดูดีกว่าเอาไปที่แหลมโพครับสำหรับคู่รองส่วนผู้เอกนำรายการครับสู้ศึกครับสู้ศึกวันนี้แม่ร้อยยี่สิบสี่นะสู้ศึกวันนี้เจอกับภูมิใจไทยนะสู้ศึกนี่ก็ซ้อมอยู่ทีซีมวย ทีซีมวยไทยนะนี่ก็มวยขวาเข่าในเหนียวเปิดเกมเตะหนักต่อยแรงบูดุดันนะสำหรับสู้ศึกภูมิใจไทยซ้อมอยู่พีเคครับ นี่ก็ประเภทมวยฝีมือเขาเครื่องเข่าในล็อกรัดมัดตีเหนียวแต่หายไปนานนะภูมิใจไทยเนี่ยผมหายไปตั้งแต่มีนานะก็หลายเดือนผมยังชอบสู้ศึกตรงนี้ร่างกงร่างกายสู้ศึกน่าจะดูดีกว่าภูมิใจไทยอ่ะช่องทูทุกภูอยู่ก็ก้องพนัสแหลมโพสู้ศึกก้องพนัสแหลมโพสู้ศึกนะอ่ะทีนี้มาดูคู่รองอ่าช่อง เจ เค สิบแปด ศึกมวยเด็กสังเวียนเดือดออกไปที่คู่รองนะคมเฉินคมกับอินทรีดำนะผมดูว่าคมเฉินคมน่าจะดูดีกว่าวันนี้น่าจะครบเครื่องกว่าออกที่คมเฉินคมคู่เอกนำรายการวันนี้ครับถึงมหาสมุทรจะแพ้บ่อยตลอดแต่ว่ามหาสมุทรเจอคุณสยามคุณสยามนี่ไม่ใช่ประเภทเตะขาต่อยหมัดฟันศอกนะฉะนั้นวันนี้มหาสมุทรน่าจะไม่ไม่กลัวออกที่มหาสมุทรสองตัวรักทาง เจ เค เอ็น ก็เป็นคมเฉินคมแล้วก็ มหาสมุทรนะฮะนี่คือล่าสุดอ่ะเดี๋ยวผมมาทักทายกันหน่อย อ่ะประมาณนี้นะประมาณนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวไปดูคลิปแล้วกันเอาโอเคแค่นี้ขอให้ทุกท่านเฮงรวยวันนี้เจอกันที่ ราชดำเนินศึกมวยไทยพลังใหม่สวัสดีครับ